สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง PK Channel ค่ะ วันนี้นะคะพลอยมาเปิดคลิปคนเดียวอีกแล้ว แต่ว่าไม่ได้มาแกล้ง มีเกมมาให้เล่นนะคะ คือว่าพลอยคิดเกมออกใช่ไหมซอยตรงเนี้ยในหมู่บ้านอ่ะเขายังขายไม่ได้ใช่ปะก็จะเป็นวันนี้จะวิ่งเล่นไล่ เอ้ยไม่ได้วิ่งเล่นไล่จับวิ่งเล่นแอบแปะเอ้ยวิ่งเล่นวิ่งเล่นซ่อนแอบเออวิ่งเล่นซ่อนแอบก็คือว่ามีพลอยมีโจมีไนท์นะคะ ทั้งหมดสามคนแล้วก็มีหมาสามตัว แต่กติกามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ มีหมาก็ต้องมีเงินมีทองมีตังค์นะคะสามตัวนี้เราจะจับฉลากก่อนจะไปชมคลิป
ตั้งสติ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งให้เป็นกำลังใจของพลอยด้วยนะ กติกานะคะก็มีอยู่ว่าเราจะไม่มีใครเป็นฝั่งใครนะคือเดี่ยวแต่เราจะจับฉลากหมามีเงินมีทองมีตังอยู่ในนี้นะคะแยกเก้ากับแยกสิบมันจะเป็นหลังๆที่ว่างเห็นไหมทุกคนคนหาจะต้องถือกล้อง GoPro ตัวใหญ่แต่คนที่ได้แอบสองคนจะต้องถือกล้องตลอดเวลาแล้วก็หมา ที่เราเอาไปแอบอะห้ามจับคือให้มันอยู่ข้างๆกับเราได้เราต้องถือกล้องไว้ตลอด คนหามีสิทธิ์เรียกได้สองครั้งเข้าใจปะ กติกามีประมาณนี้นะคะก็คือว่าใครจับได้เงินอ่ะโคตรซวยเลยครับยังไงก็ได้พลอยไม่เอาเงินนะครับอ่ะดูก่อนอันนี้น้องมีตังค์นะคะคืออันเนี้ยที่พลอยบอกน้องเขาเป็นเลือนแล้วพลอยได้ไปเก็บมาคือ หน้ามันน่าสงสารมากทุกคนจริงๆมันนอนแบบคือตอนนั้นน้ำนอนอย่างเงี้ย คือมันจะชักอะมันจะชัก
อย่าว่าน้อง
จริงๆแบบคือแต่ตอนนี้น้องดีขึ้นแล้วนะคะคือเมื่อก่อนในตัวสีชมพูตอนนี้เป็นสะเก็ดสีเหลืองเพราะว่าน้องได้ เป็นสะเก็ดที่แบบเลื้อนอะเนี่ยทุกคนดู
ใครได้น้องไปก็จะกลิ่นกลิ่นมันก็จะลั่นๆหน่อย
คือพลอยสงสารมาก คือแบบ
กลิ่นมันก็จะลั่นๆหน่อย
คือถ้าได้ตัวนี้นะคะก็เรียกก็ไม่ค่อยไปแต่ว่า หมาตัวอื่นจะได้กลิ่นแน่นอนเพราะกลิ่นแรงมาก ส่วนตัวนี้นะคะ ยังไม่ทันเรียกก็มาแล้วถ้าเห็นเรา ส่วนตัวนี้นะคะซ่อนแอบไม่ได้นะคะไอ้ทองแคะเพราะว่าน้องตัวนี้น้องจะแบบว่า
อ้วนจัดนะคะ
มันอ้วนจัดนะคะตัวนี้ก็คือว่านั่งตรงไหนมีเสียงตลอด เราอาจจะได้ยินเสียงมันเพราะว่าหาตรงนี้มันเงียบไปแล้วไม่มีบ้านถูกไหมนี่นะทุกคนใครเอาไหนตอนกลางอุ๊ยโทษ
เอาให้โดนแล้วกันนะ
อ่าไหนก็ได้อะ
ใครเปิดก่อน โจก่อน
งั้น ลอง
มันดูดูตื่นเต้นอะ
ไอ้ตัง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 อ้าวไอ้เงินแพ้แล้ว กูรู้เลย ได้เงินนี่นะโจได้ตัวนี้นะไอ้โจได้เงินนายได้ใคร
ไหนแรกกูว่า
เฮ้ย แลกไม่ได้ ทองแท
นี่นี่อยู่กับกู
้
อันนี้ได้ทองแท้ อุ้ยหาง่ายทุกคนเลยที่ได้ มา เดี๋ยวเรามาโอน้อยออก
ฮะ
โอน้อยออก
อ้าวเวรแล้วกู
อ้าวเราเอากระดาษ อ๋อ นี่
ทำไมทำไมของกูสีมันต่างกว่าใช่ไหม
<laughs>
มึงใช้ครีมอะไรทำน้ำขาววะ
ใช้เวลาคิดค่ะ คนนี้หาใช่ไหม
เออ
มันต้องหาทอง อุ้ยไล่ทองอ้วนอะทุกคน ทองไม่เดินหรอก อีทองไม่เดินหรอก นับหนึ่งถึงร้อย
ทองแท้ หน้าที่นี้มอบให้ทองแท้นะครับ ทองแท้ต้องหาให้เจอนะรู้ไหม มอบให้ทองแท้แล้วนะ เราต้องหันหลังนะทองแท้อ่าแมปมองนะทองแท้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ทุกคนแล้วพลอยก็ออกมาแล้วนะคะ พลอยจะพาน้องตังแอบก่อน
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก
เอ้ยโถหลังเดียวกูเลย
กติกาก็คือว่าห้ามจับน้องหมาใช่ไหม
ตัวไปไหน เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยได้เวลาของเราทองแท้ทองแท้วิ่งไปลูก วิ่งเราวิ่งไปหากันลูก ซอยนี้มันจะมีหรือเปล่า เรามาดูกันดีกว่า ไปทองแท้ไปหาพี่เงินพี่ทองเอ้ยพี่เงินพี่ตังดิ ทอง เร็ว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  เร็วเร็ว ทองมาเร็ว ทอง นี่เราก็จะเดินมาซอยที่สิบซอยข้างๆ ทอง
ตกใจหมดเลย
ว่าไล่ทองมันดุกดิกดุกดิกอะไรอยู่ตรงนี้ มาเร็วทองแท้ทองแท้เราเจอคนแรกแล้ว
มาเจอโจแล้ว แล้วพลอยกับโจแอบกันอยู่แค่นี้
ทองไปหาเลยลูก ทองแท้ ทองได้เรื่องไหมเราอะ นั่นไง ทองไปดูดิทองไปดูดิ ทอง ทองเข้าไปดูดิ เฮ้ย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 มานี่มามามานี่มา เจอตัวเงินแล้วตัวแรกนะครับ ไหน ไอ้ตังอยู่ไหนทองไปหาตังดิ ตังไงไอ้ตังอะ ไอ้ตังอะ ไอ้ตัง ว้ายโดนแล้วครับโอ้อะไรไม่อุ้มอุ้มเลยอ่ะปล่อยดิ
ห้ามจับ
ห้ามจับ
ไอ้ตังมาขยักขยงน้ำจริงๆมึงก็รู้นิสัยมัน
เหรอ
Okay.
มึงดูนี่นะ ค่ะ
เรียบร้อยนี่ทองมันดมตรงนี้เว้ยทองมันดมข้างๆตรงนี้เว้ยเดี๋ยวมันดมตรงนี้ตุ๊บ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 
ไอ้โจ
เรียบร้อยนะครับ
และรอบนี้นะคะพลอยก็เป็นคนแอบกับไนท์นะคะ นี่ค่ะคนแพ้ของเรา โอเค เริ่ม แม่งนับโคตรไว
เอาไปตรงนี้
ได้แล้วทุกคน นั่งก่อน นั่งนั่ง
ไป เราตามหากัน ไป ตามหาดูเร็ว เร็ว ไหน หาสิงั้นหาดิหาดิหาดิ หาดิ อยู่นี่ปะเนี่ย เฮ้ยไม่อยู่ ไหน ไหนไหนเขาดิเขาดิดิ ได้กลิ่นเหรอ ทุกคนเหมือนเหมือนน้ำเงินจะได้กลิ่นนะ ไม่ใช่กลิ่นตรงนี้ดิลูกไปนี่ไงนี่ไง เร็ว เร็วเร็วเร็ว เจอใครไหม เจอใครไหม อุ้ย อุ้ย
อะไรวะ โอ้ทองแท้
มันวิ่งมาอย่างไวอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวตกท่อ เสียงท่อเสียงท่อ
มาแล้วออกมาแล้ว
เออลงมา
ไปเราไปหาดูอีกที่หนึ่ง เออ อยู่ไหม ตัง เรียกไปแล้วหนึ่งครั้งนะ เอออยู่ไหนนะ
เอ้ยห้าสี่ยัง
เอ้ย ได้ยินเหมือนคางคกร้องว่ะ เออ เสียงมาจากไหนนะ เสียงมาจากไหนอ่ะ งั้นไม่เนอะงั้น งั้น ไอ้ตัง มานี่ไอ้ตัง
ตังเอาไว้ดิ ตังเอาไว้ดิ
มาเงินไปสืบเข้ามา งั้นงั้นนี่เร็ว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  เอา ออกมาเองซะด้วยตังมาตังมา
ไอ้เหี้ยตัง ไอ้เหี้ยตัง ตอนแรกมันยังนอนกินต้นไม้อยู่เลย ตอนแรกมันนอนกินใบไม้เอามือจับกินกินกินเนี่ยเลย พอเจ้าโจเดินมาเหมือนไม่ได้ยินเสียงหมา เฮียโจจ้างได้แล้วโอ้ยทิ้งหมดเลย ฮ่า
โอเคไม่ถึงไม่ถึงห้าทีนะ
โดนจับได้บอกเลยวันนี้นะคะน้องพลอย ชนะอีกแล้ว ยังไงวันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะคลิปซ่อนแอบน้องหมาคือบอกเลยว่าใครได้เงินอ่ะแพ้อยู่แล้วเงินในทองอ่ะโหแล้วยิ่งถ้าพลอยหานะพลอยเรียกแบบ เงิน ทีเดียวคำเดียวเลยจริงเกมนั้นจะจบแบบไวมาก
เสียดายนะพอไม่ได้หาเลย
ใช่ ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งนะคะให้เป็นกำลังใจของพลอยด้วยนะทุกคนเดี๋ยวพลอยไปก่อนนะคะฝนตกแล้วอ่ะเริ่มเม็ดใหญ่แล้วอ่ะไปก่อนแล้วทุกคนตั้งแล้ว
ไปแล้ว